สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ดีกินหวาน วันนี้เรามาแหม1 EP แล้วครับ แต่ EP นี้ต้องขออนุญาตอู้ไทยน้อยนะครับ ผสมผสมกันไป เพราะว่าเดี๋ยวเปิ้นบอกว่าอันเฮาเอาวิดีโอของเฮาเนี่ยไปโพสในกลุ่มอาหารเยอะแยะมากมายนะครับ พอดีว่าเปื้อนๆที่อยู่ในกลุ่มเปิ่นอยากให้เฮาอู้ไทยผสมมาตัวว่า เมืองมันแหลวล่ำไปครับ เมืองมันก็ลุกกุกกักล่ำไปมันก็เลยทำให้ฟังบ่ค่อยเข้าใจกันเลยจะต้องเป็นภาษาไทยหน่อย อันก็จะเป็นโหมดไทยเกิงหนึ่งโหมดเมืองเกิงหนึ่งอันไหนที่ต้องอธิบายเป็นไทยตัวก็ต้องอธิบายเป็นไทยตัวอีกนะครับเนาะเอาละครับวันนี้เราจะขออนุญาตนำเสนอเมนูแบบเมืองๆนะครับ ก็คือแกงอ่อมจิ้นงัวนะครับ ใครสนใจติดตามกันเลยนะครับ วันนี้เรามีวัตถุดิบเด็ดๆเลยนะครับ ก็คือจิ้นงัวนะชิ้นวัวเนื้อวัวนะพี่น้องนะเนื้อวัวนะครับ ก็เป็นในส่วนของถ้าเป็นคนภาคเหนือเขาเรียกว่า ส่วนของเนื้อแกง นะครับบ้านเฮาไปห้องจิ้นแกงนี่เนาะเฮาไปซื้อจิ้นแกงก็จะได้ราคาถูกมาแหมน้อยหนึ่งนะครับฉะนั้นแล้วก็ตกอยู่ราคาประมาณ 270-280 บาท เพราะว่าจิ้นงัวเนี่ยปกติถ้าเป็นจิ้นแดงนี่ 330นี่เนาะนะครับก็เลยว่าวันนี้เฮาเอาจิ้นแกงมาแกงอ่อมเพื่อพ่อแม่พี่น้องเฮาดูเลยนะครับเฮาพร้อมแล้วนะครับเฮาเริ่มต้นกันเลยก่อนที่จะลงมือทำนะครับเฮามาแนะนำนะครับในส่วนของ เครื่องปรุงวัตถุดิบว่ามีอย่างพ่องอย่างแรกเลยนะครับ วันนี้เขาจะแกงแบบเมืองๆก็ต้องใจพริกแห้งนะครับ วันนี้นำเสนอพริกแห้งเหมือนเดิมครับ เป็นพริกแห้งที่เราเก็บเองตากเองนะครับ และแหมย่างก็คือหอมขาวหรือกระเทียมนะครับ ก็เป็นไปตามนี้เลยนะครับ หรือดูภาพก็ได้นะครับ อย่างที่สองก็คือนี่ครับหอมปอมเปอร์นะครับ หรือถ้าเป็นภาษากลางก็ผักชีฝรั่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีเม็ดผักชีนะครับแล้วก็วันนี้มีโรยหน้าครับ หลังจากแกงเสร็จนะก็ยังมีอยู่ก็คือหอมป้อมกับต้นหอมนะครับก็เป็นผักชีกับต้นหอมนะเนาะเป็นไงเป็นน้องเนาะนะครับต้องเข้าใจหน่อยนะครับวิดีโออาจจะยาวขึ้นธรรมดาหนามที่นี่นะอาจจะแบบสั้นลงสั้นลงสั้นลงนะครับเพราะว่าต้องอู้ถึง2ภาษานะครับ และก็ที่สำคัญในส่วนของการที่จะเอาไปต้มนะครับ ก็จะมีในส่วนของจะไคร้นี่เขาตุ๊บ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 แล้วก็โจงลงน้ำไปเลยนะครับ มีคาวันนี้เขาได้คาแกก็เอาคาแกนะครับ เอาตามบ้านเขามีภูมิประเทศเขามีนี่ แล้วก็เขาก็มาบิดใส่โดยใบบะคูด และส่วนติดตามก็ยังมีแหมอยู่นะครับตามเพิ่มในน้ำพริกของเขานะครับ ก็จะมีนี่หากผักป้อมหรือหลากผักชี หอมแดง แล้วก็ จะไคร้หั่นฝอยนะครับ ก็ดูในภาพได้เน้อ ถ้าบ่เห็นชัดนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวจะลงมือทำกันละ ว่าวิธีและขั้นตอนการทำเป็นจะใดพ่อง เพื่อนๆที่ดูจากใน YouTube นะครับ ก็ติดตามกันนะครับ วันนี้เราจะทำเมนูแกงอ่อมเนื้อนะ แต่วันนี้เป็นเนื้อวัวนะครับ เป็นเนื้อวัวก็พร้อมแล้วลงมือกันเลย อย่างแรกที่เราจะทำนะครับ ก็คือตำน้ำพริกนะ ต้องตำน้ำพริก อย่างแรกที่เราจะตำก็คือ เราต้องใส่เกลือครับ เพื่อจะช่วยหื้อในการตำน้ำพริกของเราแหลกหรือเลียกเร็วขึ้น หรือให้ละเอียดนั่นเองนะพี่น้องนะ นะครับ ให้มันละเอียดเร็วก็ต้องเอาเกลือลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเราต้มน้ำเราจะใส่อีกครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไป เมื่อกี้เราใส่เกลือลงไปแล้วใช่ไหมครับ เราก็ใส่ตามไปด้วยพริกแห้งแล้วก็กระเทียม ตอนนี้ผมใส่ไปแล้วนี่นะครับ ข้างในเลยนะครับ สัดส่วนเนื้อของเราเนี่ย 1 กิโล พริกแห้ง 20 เม็ดขึ้นไป หรือถ้าใครไม่กินเผ็ดก็ลดลงมานะครับ แต่สูตรของผมก็ 20 เม็ด แล้วก็กระเทียม 4 ถึง 5 หัวนะครับ ตำเลยนะครับ ตำหื้อเลียกเลยนะครับ บ่ใจ้ตำส้มนะ นี่ต้องตำแป๋งน้ำพริกต้องเอาเลียกๆเลยนะครับ ตอนนี้น้ำพริกของเรานะครับ สามอย่างแรกที่เราใส่ไปตอนนี้ใกล้จะละเอียดแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่เพิ่ม อย่างแรกที่เราจะใส่ก็คือรากผักชี ฮากผักป้อมเนี่ยนะ ไปเมมนอกนะ ตามด้วยจะไคร้เด้อนะครับ จะไคร้หั่นฝอยนะครับ ใส่เข้าไป จะไคร้หั่นฝอยนี่สองหัวนะครับ สองหัว ฮากผักป้อมนี่ก็สองสามเก๊า สองสามเก๊าก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็แหมอันนึ่งก็คือหอมแดง หอมแดงนี่ใส่ห้าหัวเหมือนกันนะครับ หรือถ้าใผมักก็ใส่ไปเต๊อะนะครับ แล้วก็ตำเลยเน้อ ตำหื้อละเอียดเลยนะครับ ตอนนี้น้ำพริกเฮาตำใกล้จะเลียกแล้วครับ สิ่งสำคัญตี้จะตำเข้าไปแหมอันนึ่งก็คือเม็ดผักป้อมนะ เพราะว่าตี้บ่ใส่ไปตอนแรกๆ เพราะว่าเวลาตำเนี่ยกลิ่นมันฟุ้งครับ มันจะปะกับพริกกับเกลือเนี่ยมาปะกั๋นมาแก้น ก็เลยปั๊บใส่เป๋นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ แต่ก็ยังมีแหมอันนึ่งนะครับ เพิ่มความอร่อยความนัวนะครับ มีแหมอันนึ่งเน้อ เดี๋ยวรอแป๊บนึ่ง ขอตำละเอียดๆหน่อยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ตำน้ำพริกทุกอย่าง 99% เหลือแหมอย่างสุดท้ายก็คือเพิ่มความนัวความอร่อย นั่นก็คือกะปินะครับ หรือบ้านใผจะใส่เคยก็ได้นะ เคยกับกะปินี่ที่จริงมันแตกต่างกั๋นนะครับเนาะ แต่ก็บางอันเปิ้นก็ฮ้องเหมือนกั๋นนะ กะปิกับเคยก็ฮ้องเหมือนกั๋นนะครับ แต่ถ้าไปตางใต้นะเปิ้นฮ้องเคยเนาะ บ้านเฮาฮ้องกะปิ ใส่ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาตำแหมกำ ให้มันเข้ากันนะครับ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะตั้งไฟละ น้ำพริกแกงอ่อมเฮาตอนนี้เข้ากันดีขนาดเลยนะครับกลิ่นหอมมากเลย หอมตึงจะไคร้ หอมตึงฮากผักป้อมนะ โดยเฉพาะหอมแดงนี่ สารระเหยมันเข้าต๋านั่นนี่น้ำต๋าเริ่มจะตกแล้วนะครับ และที่สำคัญคือ หอมเม็ดอะหยังก็ เม็ดผักป้อมนะครับ กับกะปิ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเฮามาตั้งเตากันเลยเนาะ เป็นไดบ้างครับ ตำน้ำพริกเสร็จเรียบร้อยแล้ว สีน้ำพริกสวยใสสะอาดแดงปะลึปะลึงเลยนะครับ แค่น้ำพริกก็ดูน่ากินแล้ว ต่อไปเป็นขั้นตอนที่เฮาจะต้องเอาพริกที่เฮาตำเนี่ยมาคั่วเพื่อสร้างความหอมนะครับ หลังจากเฮาคั่วน้ำมัน มันแตกน้ำมันละ พริกเริ่มหอมละ เฮาก็จะเอาจิ๊นเข้าใส่ พร้อมแล้วลุยกันเลย เริ่มแรกก็ติดไฟ โอ้ ติดบ่ยากแฮะ อย่างแรกที่เฮาจะใส่ก็คือ น้ำมันนะครับ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะเนาะ ไว้คั่วไอ้ พริกแกงเฮานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขะใจ๋เอาพริกแกงเข้ามาคั่วเน้อนะครับ โอ้ย พริก ไฟแรงขนาด เบาไฟก่อนนะครับ เอาพริกแกงเข้าไปคั่วนะครับ เป็นไดพ่อง สีสันสวยงามก่อ หอมก่อครับท่านผู้ชม เอาละครับ เฮาจะคั่วหื้อน้ำพริกมันหอมนะครับ กลิ่นแรงขนาดครับ <coughs> ช่างภาพห้ามไอนะครับ ห้ามช่างภาพไอ พิธีกรไอได้คนเดียวนะครับ คนดำเนินรายการไอได้คนเดียว <coughs> เอาละครับ ตอนนี้พริกเริ่มหอมละนะครับ หม้อขางก็เริ่มใกล้จะไหม้ละ เดี๋ยวถ้ามัน แห้งๆ แหมน้อยนึ่ง เฮาจะใส่จิ๊นลงไปนะครับ <coughs> เอาละเนาะ หอมขนาด ใส่พริก ใส่จี๊นลงไปเลยนะครับ <coughs> โอ้ย ดูช่างภาพครับ ไอก็แขนตัวเก่าพุ้นละแบบนี้นะ โอ้ ตอนนี้ครับ <coughs> จี๊นมันเริ่มงวดแล้ว เฮาจะ <coughs> ล้างความอร่อยลงไปนะครับ เอาละครับ ตอนนี้น้ำล้างความอร่อยก็คือน้ำล้างครกนั่นเองนะครับ เพราะว่าพริกแกงที่เฮาตำมันยังค้างอยู่ในครกนี่อยู่ เฮาจะ <coughs> ล้างครกนะครับ เอาน้ำล้างครกเทลงไปในนี้นะครับ ก่อนที่เฮาจะเติมน้ำลงไปนะครับ พร้อมหรือยัง <coughs> มาดูน้ำล้างครกกันเลย หน้าตาจะ <coughs> ออกมาประมาณนี้นะครับ เทเลย นี่แหละครับ น้ำล้างความอร่อยของเฮาเอง หลังจากนั้นก็กลนครับ โอ้ จีนครับ รัดตั๋วเหมาะขนาด เป๋นก้อน เป๋นกลุ่ม เป๋นกลุ่มครับ เหมาะนะครับ เอาละครับ ตอนนี้น้ำล้างโคกเฮาใส่ลงไปแล้ว แล้วก็น้ำแกงก็เริ่มเดือดแล้วครับ เฮาจะเติมน้ำเปล่าลงไปแหมประมาณ <coughs> จีนกิโลนี่ เติมน้ำลงไปแหม 1 ลิตรนะครับ ประมาณ 1 ลิตร <coughs> เติมเลยนะครับ เหตุผลตี้เฮาใส่น้ำเยอะเพราะว่าหยังครับ เฮาต้องก๋านต้ม <coughs> หรือแก๋งเนี่ย หรือตุ๋นเนี่ย หื้อมันเมินแหมน้อยนะครับ เพราะว่าจีนจะได้เปื่อยนะครับ เอาละ เรียบร้อยละ เดี๋ยวเฮาจะปิดฝาก่อนนะครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้เฮาเติมน้ำลงไป 1 ลิตรละ ก๋านเติมน้ำ 1 ลิตรอย่างตี้บอกนะครับ ก็คือว่าเฮาต้องก๋านตี้จะต้ม ต้ม ต้ม หื้อจีนของเฮาเปื่อยตี้สุดเลยนะครับ ก่อนตี้เฮาจะไปปิดฝาครับ สูตรสำคัญของก๋านแก๋งนะครับ <coughs> ตี้คุณแม่อุ้ยคำสอนมาทุกๆครั้งก็คือ ต้องใส่น้ำมันหอยครับ เพิ่มความนัวนะครับ แม่บอกว่าประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แต่ผมขออนุญาตใจ๊ปากเนาะ เพราะว่าปากเฮาไว้กลนตวยนะครับ เฮากะเอาประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ประมาณนี้นะครับ ใส่ลงไปเลย เฮาใส่น้ำมันหอยลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮามาใส่ก้อนอร่อย นี่ ใส่หนึ่งก้อนปอครับ เพราะว่าผมจะใส่ปี้น้องมันตวย นั่นก็คือผงปรุงรสนะครับ ใส่ก้อนอร่อยหนึ่งก้อน ชึ้ม และผงปรุงรสนะครับ ผงปรุงรสนี้จะใส่ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ กะเอาในปากนะครับ แต่สัดส่วนก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ เห็นเนาะ ผมจะใส่ในปากนี่ เพราะว่าเอาไว้กลนทีเดียวกันเลย เอาละนะครับ ใส่ลงไป และที่สำคัญที่สุด มันอร่อยอยู่แล้วครับ ต้องอร่อยเพิ่มไปแหมก็คือผงชูรส นี่ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ บ่ดีใส่เยอะนะครับ เพราะแฟนคลับจะเดือด เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเฮาเหลือแต่ก๋านรอเวลาเต้าอั้นก่อนจะปิดฝา บ่ดีลืมก๊นหื้อหน้อยนะครับ ก๊นหื้อมันเข้ากั๋นหื้อหน้อย เฮาตั้งไฟเป๋นไฟแฮงมากๆ ต๋อนนี้ลดหื้อเหลือไฟแรงครึ่งเดียวนะครับ ไฟปานกลางนั่นเองนะครับ พร้อมแล้ว ปิดฝา แล้วเบาไฟครับ เป๋นไฟปานกลาง รอเวลาประมาณบ่เกินกึ่งชั่วโมง หื้อกลับมาดูว่าน้ำมันแห้งหรือยังนะครับ จิ๊นมันเปื่อยหรือยังนะครับ ถ้ามันยังบ่เปื่อย <coughs> น้ำมันแห้ง เติมน้ำลงไปได้แหมประมาณสักหนึ่งแก้วใหญ่ๆ ก็ได้นะครับ แล้วก็ต้มไปแหมเรื่อยๆ หลังจากนี้ต่อไป ถ้ามันขาดอะหยัง เฮาก็เติม เติม เติม เติมในสิ่งตี้มันขาดลงไปนะครับ เดี๋ยวมาเจอกั๋นแหมครึ่งชั่วโมง ตอนนี้เขา จากที่เขาโอตะกี้เกินชั่วโมงไปก่อนครับ มาเปิดผ่อแล้วจะมาให้ท่านผู้ชมดู มาจิ้มผ่อปอดโตโตโต เหลือมาเคี้ยวหมากฝรั่งกันนะครับ ตอนนี้ผ่านไป 1 ชั่วโมง 30 นาทีนะครับ เอามาตอนนี้จิ้มตะกี้เปื่อยแล้วครับ แล้วก็เฮาก็มาเหลือขั้นตอนสุดท้ายที่เฮาจะใส่ลงไปนั่นก็คือ ขี้เพี้ยนะครับ คือขี้งัวนั่นเอง เปิดดูเลย โอ้โห ควันสวยก็ครับ นี่ ร้ายกาจ ร้ายกาจ เฮาจะแตวน้ำ ขี้เพี้ยนี่คือแตวน้ำตังบนนะครับ บ่ดีควัดเอาเข้าไปใส่จี้นะครับ ขี้ทั้งนั้นเลยนะที่ควัดไปนั่นนะครับ เฮาแตวเอากันตังบนเนาะ ปากใส่บ่ได้ครับ เอาจ้อนเอา ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ และถ้าเฮาอยากหื้อมันกลมกล่อมออกขมๆแหมน้อยนะครับ เอาดีครับ ใส่เข้าไปนะครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่เข้าไป ดีนี่ขมขนาดนะครับ บ่ดีใส่นักเด้อ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ อย่างที่บอกครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ หอมป้อมเป๊ะ คือผักชีฝรั่ง แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ใส่เข้าไป ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ เอาละครับ มา เอามากินกัน พอแล้วครับ เต็มจ้อนเลยนะครับ มีตึงจิ๊น ตึงเครื่องใน บะแก้วเนาะ มีอันแม่มนะครับ มีจิ๊น อย่างตี้บอกครับ สำคัญสำคัญเลยสำหรับก๋านแก๋งจิ๊นนี่ แนะนำเอาเป๋นจิ๊นตี้เป๋นจิ๊นแก๋งเนาะ หรือจิ๊นตี้มันเหนียวๆ เปิ้นเอามาเสียบปิ้งเสียบย่างนั่นนะนะครับ แล้วเอามาแก๋งมันนี่มันจะมีอรรถรสครับ มีความมัน มีเหนียวๆ นะครับ มีเอ็นอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเพิ่มอรรถรสในก๋านกิ๋นเป๋นอย่างมากนะครับ แล้วก็สำคัญตี้สำคัญก็คือว่า จิ๊นนี่นะครับ อย่างบ้านเฮาเนี่ย เฉพาะถ้าเป๋นจิ๊นงัวเนี่ยจะมีขายเฉพาะวันศีลนะครับ ส่วนปกติบ้านเฮาภาคเหนือเฮาเนี่ยจะกิ๋นจิ๊นควายกั๋นในวันปกตินะครับ ก็ถ้าใผตี้อยากแก๋งเนาะ บ่จ๋ำเป๋นจะต้องเป๋นจิ๊นงัวอย่างผมก็ได้ เอาจิ๊นควายก็ได้นะครับ ลองผ่อนะครับ กิ๋นแล้วนะครับ มันเคี้ยว <coughs> มันปอหื้อเฮาเคี้ยวแบบ ได้อารมณ์เคี้ยวอ่ะ ใจ้ก่อ 2-3 กำมันก็เขเฮาลืนไปเหียแล้วนะครับ เพราะมันเปื่อยขนาดเลยนะครับ อย่างตี้บอกครับ มันต้องใช้เวลาในก๋านแก๋งเมินขนาด และตี้สำคัญครับ แก๋งนี่เป๋นความอร่อยของคนเมืองของคนเหนือเฮาแต๊ๆ เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆ ที่ดูอยู่ ที่ไม่ใช่คนภาคเหนือเนาะ ก็สามารถเอาไปทำได้นะครับ เครื่องปรุง ส่วนประกอบของวัตถุดิบไม่มีอะไรยากเลย สามารถหาได้จากทุกพื้นที่ในการทำนะครับ เอาละครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้ช่องเฮือนมงคล Channel แล้วก็รายการอยู่ดีกินหวานตวยเน้อนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้เปื้อนๆ ทุกคนนะครับ มีความสุขครับ ร่างกายแข็งแรงครับ ตี้สำคัญ อยู่ดีกินหวาน ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ